วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด ถึงวัดเบญจมบพิตร รถแล่นเร็วขึ้นได้บ้าง ตามทางที่ผ่านมาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ บทพระราชนิพนธ์เมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์ สะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระทัยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จากนั้นทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้น เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรัสต่อหน้ามหาสมาคมว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ในการนี้ได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี ก่อนหน้าที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยเป็นการถาวร ทรงใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นส่วนใหญ่ ในระหว่างนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินกลับมายังประเทศไทยเพียงสองครั้ง คือเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ในครั้งนั้นได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ไปยังสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครและในจังหวัดใกล้เคียงเท่านั้น หลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ในช่วงแรกๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชกรณียกิจในกรุงเทพมหานครเป็นส่วนใหญ่ บางครั้งทรงมีโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในจังหวัดภาคกลางตามที่มีผู้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จ ทำให้ทรงมีโอกาสทอดพระเนตรสภาพภูมิประเทศ และได้ทรงเยี่ยมราษฎรที่พากันมารอรับเสด็จ ในเวลาต่อมา ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆโดยทรงเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือ และจึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคใต้ หากมองย้อนกลับไปในอดีตเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา การคมนาคมสัญจรไปมายังไม่สะดวกสบายเช่นในปัจจุบัน ถนนหนทางยังมีน้อยและธุรกันดาร การเสด็จพระราชดำเนินไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยในครั้งนั้น จึงใช้เวลานานมาก และต้องประทับบนรถไฟ รถยนต์ เรือยนต์ เครื่องบิน ในบางครั้งต้องส่งช้างด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภาคเหนือระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด และภาคใต้ ระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ตลอดระยะการเดินทางที่ยาวไกล จึงจำเป็นต้องทรงหยุดพักบ้าง บางครั้งถึงกับต้องทรงเปลี่ยนรถยนต์พระที่นั่ง เนื่องจากท่อไอเสียหลุดเพราะสภาพถนนที่ขรุขระ ในบางโอกาส เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานที่ประทับแรมตามหมายกำหนดการแล้ว แทนที่จะเข้าที่ประทับแรม กลับทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มารอรับเสด็จเป็นแถวยาวสุดลูกหูลูกตา เพื่อให้ราษฎรมีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด หลายครั้งหลายคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ขบวนเสด็จหยุดตามสถานที่ต่างๆเป็นระยะระยะ ทั้งที่ไม่อยู่ในหมายกำหนดการ เนื่องจากได้ทอดพระเนตรเห็นราษฎรที่คอยรอรับเสด็จตลอดสองข้างทาง จึงมีพระราชประสงค์จะให้ราษฎรเหล่านั้นมีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสนี้ทรงรับสิ่งของต่างๆที่ราษฎรนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย มีทั้งข้าวปลาอาหารส้มสูกลูกไม้ ซึ่งล้วนเป็นข้าวของที่พวกเขาเลือกสรรแล้วว่าดีที่สุดเท่าที่จะหามาได้ ด้วยหวังว่าจะให้ทรงใช้เป็นเสบียงระหว่างทาง ช่วงเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น ยังไม่มีการสร้างพระตำหนักที่ประทับแรมในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินเป็นแรมเดือน จึงต้องประทับแรมตามสถานที่ที่ทางราชการจัดถวายตามสภาพของท้องถิ่นนั้นๆซึ่งมีทั้งจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลากลางจังหวัด บ้านพักในค่ายทหาร และเรือนรับรองของสถานที่ราชการในท้องถิ่น ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทล้วนพากันเดินทางมาจากที่ต่างๆทั้งใกล้และไกล บางคนใช้เวลาในการเดินทางรอนแรมกว่าครึ่งค่อนวัน ออกเดินทางจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง หวังเพียงเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็มีพระราชประสงค์จะทรงเยี่ยมราษฎรอย่างทั่วถึงเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงที่ประทับแรมแล้ว แม้จะเป็นเวลามืดค่ำ และตามหมายกำหนดการต้องเสด็จเข้าที่ประทับแรม แต่เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นราษฎรจำนวนมากต่างเปล่งเสียงถวายพระพร และยังรอคอยโอกาสที่จะเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพวกเขาให้เต็มตาอีกสักครั้ง ก็ทรงเข้าพระทัยถึงความรู้สึกของราษฎร จึงเสด็จออกมาทรงแย้มพระส